ญาญ่าเผยลุคใหม่แปลกตาแต่ก็สวยแซ่บเลยล่ะค่ะ ดาราสวยที่ท็อปและแห่งวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับญาญ่า อุรัสยา แคมเกตนั้นที่นางเอกที่มีฝีมือชื่อเสียงมีผลงานหลายๆด้านทางด้านการแสดงนางแบบและอื่นๆอย่างมากมายและสวยเก่งมากๆและสมกับเป็นหวานใจของหนุ่มณเดชน์ นั่นเองจริงๆนะคะ และต้องบอกเลยว่าสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ล่าสุดญาญ่า อุรัสยานั้นก็ได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว และเผยลุคใหม่แปลกตาแต่ก็สวยจริงมากๆค่ะ ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชอบความสวยของเธออย่างมากมาย อย่างเช่นลุคใหม่ลุคไหนก็ช่วยก็ช่วยให้มองและชอบและสวยมากๆจริงเลยล่ะค่ะ สวยจริงมากไม่กว่าจะลุคไหนก็สวยมองลุคสุดๆเลยค่ะ จะละลายตาไม่ได้กันเลยทีเดียวค่ะ